สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องมาถึงที่ปฐมกาลบทที่ 22 ข้อ 9 ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สอนเราด้วยกัน เราจึงอธิษฐานในพระนามสุคริสต์เจ้า เอเมน เราดูพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับ 22 ข้อ 9 เมื่อเขาทั้งสองมาถึงที่ซึ่งพระเจ้าตรัสบอกเขาไว้ อับราฮัมก็สร้างแท่นบูชาที่นั่น เรียงฟืนเป็นระเบียบ แล้วมัดอิสอัคบุตรชายวางไว้บนแท่นบูชาบนฟืน เมื่อเขาทั้งสองมาถึงที่นะครับ วันนี้พระคัมภีร์อยากให้เราเห็นภาพนี้ครับว่า ถ้าเรามาถึงที่แล้วครับ ถึงเวลาละ ถึงสถานที่ถึงจุดที่พระเจ้านำเรามานะครับ และพระคัมภีร์ก็บอกเขาทั้งสองมาถึงที่นะครับ ถ้าคุณกับคู่ชีวิตคุณกับเป้าหมายในชีวิตของคุณมาถึงจุดที่พระเจ้าเตรียมไว้สำหรับคุณแล้ว และยังไงต่อไปดีครับ ผมจะพาคุณไปดูพระคัมภีร์ฮิบรูด้วยกันนะครับ ฮิบรูบทที่ 11 นะครับ พูดถึงเรื่องอับราฮัมนะครับ ฮิบรูที่ 11 ข้อ 17 บอกงี้ครับว่าโดยความเชื่อเมื่ออับราฮัมถูกลองใจจึงได้ถวายอิสอัคเป็นเครื่องบูชา และท่านผู้ได้รับพระสัญญาก็พร้อมแล้วที่จะถวายบุตรชายคนเดียวของท่าน คือบุตรที่มีพระดำรัสว่าเขาจะเรียกเชื้อสายของท่านทางอิสอัคครับเราก็พูดถึงอับราฮัมไปยาวนะครับ ผมจะพาคุณไปดูข้อ2ข้อสุดท้ายนะครับ ก็พูดถึงหลายคนที่ยังรออยู่นะครับ ข้อ 39 บอกอย่างนี้ครับว่า แม้คนเหล่านั้นทุกคนได้รับการรับรองเพราะความเชื่อ แต่พวกเขาก็ยังไม่ได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้ครับ นี่ยกตัวอย่างภาษากรีกแปลตรงตัวนะครับว่าไม่ได้รับพระสัญญา ยังไม่ได้สิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้ ข้อ 40 ครับ เพราะพระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่ประเสริฐยิ่งกว่านั้นไว้สำหรับพวกเรา พระเจ้าจัดเตรียมสิ่งที่ประเสริฐยิ่งกว่านั้นไว้สำหรับพวกเรา เพื่อพวกเขาจะถึงความสมบูรณ์ด้วยกันกับพวกเราครับ บางทีวันนี้ถ้าคุณกำลังรู้สึกได้ว่าคุณมาถึงที่แล้วมาถึงจุดหนึ่งแล้ว พระเจ้านำพระเจ้าบอกฉัน พระเจ้าเตรียมฉันเชื่อฉันรู้ว่าพระเจ้าจะทำสิ่งนี้และฉันมาถึงที่แล้ว มันเหมือนถึงจุดหนึ่งแล้วครับ แล้วคุณคิดว่า แล้วไหนแล้วไง แล้วสิ่งที่พระเจ้าจะทำต่อไปคืออะไร เวลานั้นอับราฮัมกับลูกนะครับมาถึงที่แล้วครับ อับราฮัมคงหวังมาตลอดครับว่าเดี๋ยวจะต้องมีแกะ เดี๋ยวจะต้องมีอะไรเดี๋ยวจะต้อง พระเจ้าจะเปลี่ยนคำสั่งไหม และเขา จนกระทั่ง บอกลูกว่าพระเจ้าจะจัดเตรียมและเขามาถึงที่แล้วครับ เขาสร้างแท่นบูชาเขาเรียงฟืนเป็นระเบียบแล้วเขาต้องมัดลูกวางไว้บนแท่นบูชาแล้ว เราอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้ครับ นี่อาจจะเป็นวันหนึ่งเป็นเวลาหนึ่งของคุณที่คุณรู้สึกว่าคุณมาถึงแล้วถึงที่แล้ว แล้วสิ่งเหล่านั้นตามที่พระเจ้าสัญญาไว้ ทำไมฉันถึงยังไม่เห็นมัน อยากให้คุณ ทำต่อไปครับ ถึงที่แล้วครับมัดแล้วครับวางบนแท่นบูชาแล้วเราก็ต้องทำต่อไปในข้อต่อไปพรุ่งนี้ครับ เงื้อมือทำสิ่งที่คุณต้องทำครับ บางทีพระเจ้า กำลังลอง บางทีพระเจ้ากำลังทดสอบ หรือบางทีนี่จะเป็นอย่างที่ฮิบรูบอกครับว่า มีอีกหลายคนที่เขาไม่ได้ตามสิ่งที่ ดูเหมือนเป็นสิ่งที่สัญญาไว้แบบนั้นครับแต่ว่าพระเจ้าจัดเตรียมสิ่งที่ดียิ่งกว่านั้นอีก เพื่อเราทุกคนจะถึงความสมบูรณ์ด้วยกัน ผมอยากหนุนใจนะครับว่า บางทีมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดไปหมดแต่เมื่อคุณมาถึงที่แล้วครับถ้าวันนี้เวลานี้ มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดหมด และเรามาถึงที่แล้ว เราจะไปรับบำเหน็จนั้นด้วยกันครับ เราจะไม่มีคำว่าผิดหวังเกิดขึ้น กับชีวิตของเราแน่นอนครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าคุณ ถึงจุดแล้วจบแล้วหรือตายแล้ว คุณก็ยังจะได้รับสิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้อยู่ดีครับ แต่ผมเชื่อว่าเราคงยังไม่ถึงที่สุดท้ายของชีวิตเรานะครับ นั่นหมายถึงว่าถ้าวันนี้คุณมาถึงทางแยกมาถึงทางตันหรือมาถึง สุดซอยแล้วครับ แล้วคุณรู้สึกว่ายังไม่ได้สิ่งเหล่านั้น วันนี้ยังอยากให้คุณทำ อยากให้คุณเดินอยากให้คุณ เชื่อ จนถึงสุดสุดแล้วสุดอีก ถ้าตามองไม่เห็นเดินต่อไปครับมันยังมีทางครับ ถ้าด้วยความรู้สึกคุณบอกว่ามันเหมือนหมดหวังแล้ว ถ้าคำว่ามาถึงที่เวลานั้นแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า มันไม่เป็นอย่างที่คิดผมอยากหนุนใจว่าอับราฮัมก็เป็นอย่างนั้นครับเขาเอาลูกวางไว้แล้ว และเขากำลังจะต้องฆ่าลูกแล้วครับหรือเขาจะต้องทำอะไรต่อไปแล้วครับแล้วมันดูเหมือนว่ามันหมดเวลาแล้วครับ แต่พระเจ้ามีทางครับมีคำตอบและมีวิธีการของพระองค์ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ ต่อเวลาเรา ให้เรา มีสายตาที่ มองได้ไกลขึ้นอีกนิดหนึ่ง ให้เราสามารถที่จะรู้ว่าคำว่าสุดทางแล้วนั้นอาจจะไม่ใช่สิ้นสุดจริงๆเรารู้ว่าพระเจ้าเองจะ ทำการของพระองค์ต่อไปและขอพระองค์ทรงโปรด สร้างใจใหม่ให้กับเราที่เราเองจะมีใจที่เชื่อได้เราจะมีสายตามีความเชื่อที่มากขึ้น ในการที่จะ เดินในพระสัญญาของพระองค์เราจึงอธิษฐานเพื่อพี่น้องทุกคนที่จะได้รับความหวังใจนี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ